บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากเยาวชนช้างเผือก โครงการช้าง Advanced Football Camp
ในการที่เข้ามาเก็บตัวที่นี่ก็มาจากหลายที่ครับ ตอนแรกก็แบบไม่ค่อยรู้จักกัน แล้วทีนี้เข้ามาก็ได้วันสองวันก็แบบได้คุ้นเคยกันแบบสนิทกันแล้วก็ ตอนนี้ก็รู้สึกไม่อยากกลับบ้านแล้วครับ อยากอยู่นี่ต่อครับ
ตลอดเวลาที่เยาวชนทั้ง 22 คนได้อยู่ร่วมกันเป็นเวลา1อาทิตย์ ทั้งหมดได้เรียนรู้การฝึกฝนทักษะการเล่นฟุตบอลขั้นสูง ระเบียบวินัยที่เคร่งครัด
สิ่งที่คาดหวังก็คืออยากให้น้องๆได้เรียนรู้ประสบการณ์ตลอดระยะเวลาทั้ง 7 วันนะครับที่สามารถไปพัฒนาตนเองนะครับเป็นแรงกระตุ้นให้น้องๆเนี่ยเป็นนักฟุตบอลที่ดี เป็นเยาวชนที่มีระเบียบวินัยนะครับแล้วก็เป็นกำลังหลักของประเทศ
การได้เรียนรู้การอยู่ร่วมกัน การช่วยเหลือซึ่งกันและกันระหว่างเพื่อนกับเพื่อน ระหว่างพี่ชายกับน้องชาย และเรียนรู้ถึงความรักความสามัคคีในการอยู่รวมกันเป็นทีม
รู้สึกดีใจครับ ที่ได้มีเพื่อนใหม่ครับ ได้รู้จักคนหลายคน
ผมจะนำประโยชน์ที่โค้ชสอนเอาไปปรับปรุงตัวเอง ให้ดีขึ้นครับ ดีขึ้นไปเรื่อยๆ
จากการเข้าร่วมโครงการช้าง Advanced Football Camp ในครั้งนี้ กิจกรรมต่างๆที่ได้จัดขึ้นทั้งหมดนี้ เพื่อให้เยาวชนช้างเผือกทั้ง 22 คน ได้นำไปต่อยอดสู่ความเป็นเลิศด้านกีฬาฟุตบอลต่อไปในอนาคต
ผมจะเอานำไปมากที่สุดที่ผมจะทำได้ครับ ถ้าเกิดผมเอาแบบฝึกที่โค้ชสอนให้ทั้งหมดไปฝึก ผมก็จะเป็นนักฟุตบอลที่เป็นมืออาชีพได้ครับ เพราะโค้ชเขาเป็นโค้ชมืออาชีพ
หลังจากแคมป์นี้เสร็จก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ขอให้ได้ไปถึงฝันครับ
บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน